โอ้ แม่เอ้ย ไปงานศพเข้าหมากว่าจีเผาได้แม่เอ้ยอ่านประวัติอยู่นั่นแหละมึงเอ้ยศพตามีน่ะหย่อมปะตีนนะแม่ เป็นคนทำมาหากินสุจริตว่ะฉันก็หัวเราะมึงเอ้ย โอ้ยจะมาหากินสุจริตอะไรมีชีวิตอยู่ก็เดินสายเล่นแต่ไฮโลแม่ แล้วก็แล้วก็อันนั้นเด้อโอ้ย เป็นคนอารักครอบครัวดูแลภรรยาและบุตรอย่างดีก็รู้อยู่ว่าเมียสามสี่คนลบกันโชว์อยู่นั่นแม่เออ <laughs> นี่นะสมมุติว่าเป็นงานแก่นะแม่สมมุติว่าเป็นงานแก่แล้วเขาประกาศอย่างนี้นะเป็นคนพูดจาไพเราะเลี้ยงลูกด้วยความยุติธรรมเท่าเทียมนี่ฉันก็จะหัวเราะเด้แม่
โอ้ยไปไกลๆตีนกูที่เหี้ย
<laughs> ทุละ